สบายดีจ้า ป้าลุงสุผู้สุคน <laughs> โอ้ย อายก้อง มื้อนี้เฮาก็มา เข้ามาหลิ้นสวรรค์ มาลาวเจริญเด้อจ้า พานิวเข้ามาหลิ้นกับน้องพลอยนำ เอ้ยนิว
สบายดี
<laughs> ให้พ่อหวานนำ.
สบายดี สบายดี พาเด็กๆ เข้ามาเลาะเล่นสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย.
หาหม่องจอดรถบ่มีซ้ำ รถหลายๆ เด้พี่น้องเอ้ย รถหลาย หัวอยู่บ่เห็นนะ มืดนี่
ตันทางเขาดิ
นี่ข้างหน้านี่
ยังบ่มืดแล ก็เจ้าหลิ้นอันนั้นได้ คัก
ๆ ได้หอมอยู่ดิ
มากันสามสี่คน แม่น้อยบ่ได้มา
ได้โซลุงหวาน ได้ทางหน้าก็ว่างได้บ่ นี่ทางหน้ากูก็ว่าง
รถหลังเด้อระวัง รถหลายๆ นะคะ ฮอดแล้ว นี่กะตะลูด ทะลูด <laughs> มีคนขับ ตอนนี้มันยังบ่มืด พลอย มันมีอันน่ะหลิ้นได้ มันมีอันน่ะขี่เป็นรถคือเด็กน้อยหั้นเด้ คือรถซิ่งหั้นเด้ ขี่อ้อมแถวนี้เลย เขาวิดเสยเนาะ ยังเหลือบักหลายหนึ่ง ไปแล้ว บ่ บ่อยาก รถพลอย รถมาเร็วนะ
เอาพี่
ทางไหน อยู่ที่ทางไหน ลาบูเบ้ เหรอ ทำไมคือมีแต่แบบนี้แหละ
ย่างเลาะ
พุ่นอยู่พุ่นเราไป เห็นหน้าแล้ว
ไปไส
อยู่ในบ่ ไปในบ่
อยู่ในไส
อยู่ในพุ่นแหละ หนังกะ มาพลอย อยู่ในพุ่นไอ้นิว มันหม่องนั่งอยู่ <laughs> เขาถ่ายรูปเหมือนกัน งามนะ แสง แสงหลาย มีฮ้องสดอีกได้ ดนตรีสด ตอนนี้เราก็มาเลาะซื้อของกินไปนั่งกินอยู่โต๊ะเด้อจ้า บาร์บีคิว บ่ บ่อยาก น้องนัทก็ได้พากย์สຽงเอาเด้อจ้า สบายดีเด้อจ้าป้าลุงสุผู้สุคน เพิ่นเปิดเพลง <laughs> ธรรมดาเนาะ ไปหม้องนี้มีเพลงอยู่แล้ว น้องนัทไปซื้อ เขาเอิ้นหยังน้อ ซูชิญี่ปุ่นนี่แหละ หรืออิหยังนี่แหละ นี่ไปถามไผ ไผก็บ่กินนำ โอ้ กินคนเดียวเลย น้องนัทสั่งมาเป็นไส้ชีส อันนี้ 20,000 อันหนึ่ง 20,000 มันมี 15 20,000 แล้วก็มีตู้ไข่คือสิ 25 บ่ซั้นก็ 30 นี่แหละ ใหญ่เดะ น้องนัทกินบ่เบิด ພຸ້ນນະ <laughs> เบิ่งเพิ่นกิน แป้ง อันน้องนัทว่า น้องนัทบ่เคยกินจักเทื่อ น้องนัทซิมครั้งแรก น้องนัทว่าสิ นึกว่าสิเป็นนั่น สิเป็นอัน แบบว่าอันนั้นหั้นนะ แล้วมันมีเป็นแป้งเบิดเลยนี่ค่ะ มีแต่เป็นไส้ทางเทิงซื่อๆ จนว่าแค้นแป้งกินบ่เบิด <laughs> จักแนมหยัง เลย ติดแข้วติดพิสังอีก ພຸ້ນນະ แนมกล้องเลย บ่แนมกล้องเลย แนมไปเบิ่งเบิดทุกอย่าง นี่ อร่อยจริง มันยังบ่มา สั่งโซจูนำนี่ เอา
ເອົາແກະກິນເປັນມັນດວດໄດ້ໜ້ອຍ.
<laughs>
ອາຈານໃຫ້ໄທສອງກັບໄທສູນ ໜ້າກັບໝູເຮົາຂາຍພໍດີເລີຍ ອ້າຍໃສ່ເຮົານີ້ ບໍ່ໄດ້ຊື້ຂະໜົມໃສ່ບາດ ບໍ່ໄດ້ງູກັບໜ້າ.
ນີ້ກະສັ່ງໂຊຈູມາກິນນຳ ບໍ່ແມ່ນ ເປັນແບບປັ່ນຫັ້ນນະ ໃສ່ບລູຮາວາຍ ແລ້ວກະມີໂຊຈູນຳ ເພາະວ່າເພິ່ນມາ ພາມາເปิดຫູເປີດຕາ ອ້າຍນິວມາຫຼິ້ນນຳ ມາສັ່ງປັ່ນ ອັນປັ່ນ ອັນຖ້ວຍນີ້ຫາ ຖັງນີ້ຫາ 99,000 ຖືກແຕ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮອດແສນຊ້ຳ ແລ້ວກະແຊບນຳອີກ. ນີ້ກະໝູ່ອ້າຍນິວເດີຈ້າ ໝູ່ອ້າຍນິວເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳ ໝູ່ທາງໂຮງຮຽນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ຮຽນໂຮງຮຽນດຽວກັນຫັ້ນນະ ແລ້ວກະເພິ່ນກະມາຢາມບ້ານ ແລ້ວກະນັດກັນມາ. ພຸ້ນ ພຸ້ນ <laughs> ຍິ້ມໃຫ້ໃສ່ນ້ອງນັດແຫຼະ ນ້ອງພອຍ. <laughs> ແຊບ ຕັດມາ ມາພອຍ ໂດດເອົາກັນ.
จะเอาอันนี้ให้ข่อย
ค่อยใส่เต็มโจ้
เจ้าใส่ให้ข่อยหลายแท้
โซออน
เรื่องไทยขอจะบอก
เอ็กเอ็กเอ็กจับโจ้ขึ้นมาจับโจ้
เอาไปยัง
หมูยัง
ปิดเพลงเลยในที่สุดก็เพื่อสิปิด บ่ได้ปิดดอก มันอันนั้นซื่อๆ ทางนี้คนงาม นี่ หมู่ไอ้นิวก็มานำ อันนี้อร่อยมาก ยังบ่ได้เอาปิ้งตีนมาซ้ำ ต่อโต๊ะเลย เพราะว่ามันหน่อยโพด มาต่อ มาฮอดเฮือนแล้ว คลิปมื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลเข้าพรรษาเด้อจ้า สิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดบั้งบ่นี่
เออ เฮ็ดขันห้านี่เด้ เฮ็ดห้าอันแม่ ห้าอัน นี่ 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 เฮ็ดห้าอัน
สิเฮ็ดบั้งเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดขันห้าลูก
เฮ็ดขันห้า
มีอันแนวนี้เต็มเนาะแม่เนาะ
โอ้ บ่มีแนวนี้ไปยาแล้วมันเฮ็ด
เออ
แม่เฒ่าย้อมสีผมอีกแล้วบ่
เออ
เออ
ทาอยู่บ่ครีมน่ะ
ลืม
อาบน้ำแล้วก็ลูบใส่ให้มันนวลตัว
เออ กลางคืนก็
เออ ลืมเลย
ทองเฮ็ดเป็นบ่ทอง
ลืมหมดเลย
ลืมหมดแล้ว
มาดอก
เด้ ได้บ่ทอง
ดอกเบิดบ่อยากเลย มันก็งามเลย เฮือนนะ เฮือนหันหุ่งอยู่ อันนี้
ดอกมันก็บ่หลายเลย โทรศัพท์ไผดังบ่
โทรศัพท์อีพ่อ
ไผโทรมาคือบ่รับสายเนี่ย เออ เอาใบเงินมาใส่พร้อมทอง
แม่น สอดใส่นี่เนาะ
เออ อย่างละใบ
อันหนึ่ง
เออ เฮ็ดห้าอัน
เพราะว่าอันนั้นเนาะ แม่นแหละ ห้าอัน
อย่างละคู่ อย่างละคู่เลย
เฮ็ดแบบใหญ่กับนางทองก็ได้เนาะ
บูชาในกระเป๋าวันที่ทองเดี๋ยวเอาอาบน้ำลงวัดแล้วเจ้าเวียนเทียนแล้วคนแจกขนมให้เด็กน้อย เอาคนแจกเนาะ คือตอนนั้นเนาะ เออ ลงนะแม่บ่นัด ลงไปปันทางเทศน์พันธะพุทธไว้วันที่นี่ นี่แม่ นี่ไง ลงเอาเมยแล้วนี่ ลุยอยู่บ้านนี่ คือนอนดึกเมื่อคืนน้องพลอย พลอยล่ะ
เขาไปนอนดึก
เขานอนเช้า
ตื่นโพดแล้วบ่ตื่นจักเทื่อ นอนแจ้ง นอนแจ้ง นางหมูตุ้ยนี่กะ
หญ้าก็ยังอยู่บ่หญ้า
เราก็ขายเครื่องคือเจ้าหั่นแหละ
บ่
โอ้ย เราก็นั่งขายเครื่องเนาะ เนาะพลอยเนาะ
แล้วแข็งแฮง
เที่ยวมาขายเครื่อง แล้วก็มีครบเบิดเครื่องเรา
แน่
เราก็คือเจ้าหั่นแหละ ก็นั่งขาย เอาเงินเราก็
ย่าแล้วไปนั่ง
นอน
นอนขาย เฮ็ดอีก ให้ก็ได้
สามอัน พลอยเฮ็ดเป็นบ่
เครื่อง
เฮ็ดบ่เป็นคือกัน
เราก็บ่มีผัวคือกันนี่แหละ
ไปลูก
เราเว้ากันกับข้อยแต่ว่า
เราก็บ่มีนะ
กินดองแม่เจ้าพุ้น
โอ้ ดุนๆ
เด้อ เด้อ เฮิง
ยังบ่ได้เกิด
ก็แต่บ่ทันได้เกิด หากเว้ากัน เราว่าข้อยก็เป็นแม่ม่ายได้ เราบอก
แม่เฒ่าก็จื่อเสย
จื่อแหละ คือว่า
ตัวแรกบ่ได้ต้มบ่
<laughs>
ลาไปก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย